บนโซเชียลมีการแชร์เตือนอาหาร 4 ชนิด ไม่ควรกินคู่กับหัวไชเท้า เพราะอาจส่งผลเสียต่อสุขภาพได้ เช่น ผลไม้ที่มีเซเลเนียม โสมคน แคร์รอต และเห็ดหูหนู หืม ชัวร์เหรอ เรื่องนี้ถ้าจริงก็มีประโยชน์และควรรีบบอกเตือนกันครับ แต่ก่อนจะแชร์ต่อต้องเช็คให้ถูกชัวร์ ศูนย์ชัวร์ก่อนแชร์สำนักข่าวไทย อสมท สอบถามกับอาจารย์ประจำคณะการแพทย์แผนจีน มหาวิทยาลัยหัวเฉียวเฉลิมพระเกียรติครับ ที่เขาแชร์อาหาร 4 ชนิดไม่ควรกินกับหัวไชเท้านี่จริงไหมครับ
ไม่จริงซะทีเดียว เพราะว่าหัวไชเท้าเนี่ยเป็นอาหารที่ค่อนข้างปลอดภัย ไม่ได้ก่อให้เกิดผลเสียต่อสุขภาพที่ร้ายแรงในการกินร่วมกับอาหาร4ชนิดที่กล่าวมา
อาจารย์อธิบายทางการแพทย์แผนจีน หัวไชเท้าเป็นทั้งอาหารและยา
หัวไชเท้าเป็นอาหารที่เป็นยาในทางการแพทย์แผนจีนด้วย แต่เราใช้เป็นอาหารมากกว่า เราจะใช้ไอ้ตัวเมล็ดมันในการทำสมุนไพรจีนมากกว่าตัวหัวไชเท้า
ประโยชน์และสรรพคุณของหัวไชเท้าช่วยแก้ปัญหาใดบ้างครับ
ศาสตร์แพทย์แผนจีนเนี่ยไอตัวหัวไชเท้าเนี่ยเป็นอาหารที่มีฤทธิ์เย็น หรือเป็นยาที่มีฤทธิ์เย็น เพราะฉะนั้นก็จะใช้รักษาหรือใช้กับผู้ที่มีภาวะร่างกายร้อน หรือมีเสมหะร้อน เช่นไอมีเสมหะคอแห้ง เจ็บคอ แล้วก็สรรพคุณต่อมาก็คือสามารถที่จะช่วยย่อยอาหาร ท้องอืด อืดท้องแน่นท้อง หรือปัสสาวะติดขัด เพราะมันมีสรรพคุณในการขับปัสสาวะได้ แต่เนื่องด้วยว่ามันเป็นอาหาร เพราะฉะนั้นสรรพคุณในทางยามันไม่ได้รุนแรงมาก
อาหาร 4 ชนิดที่ไม่ควรกินคู่กับหัวไชเท้าที่เขาแชร์เตือนกัน ชนิดแรกผลไม้ที่มีเซเลเนียม เช่น ลูกแพร แอปเปิล องุ่น ลูกพรุน จะทำปฏิกิริยากับกรดไซยาโนเจน จากหัวไชเท้าขาว ทำให้เกิดอาการคอพอกหรือภาวะต่อมไทรอยด์ทำงานผิดปกติได้ จริงไหมครับ
ไม่จริงนะคะ มันไม่ได้มีสารที่เป็นไซยาโนเจนโดยตรง มันมีกลุ่มสารประกอบ compound ที่เรียกว่า glucosinolate compound ซึ่งสารตัวนี้เวลาที่เราไปกัดอะไรมันตัวสดนะคะ มันจะมีเอนไซม์ตัวหนึ่งที่เรียกว่า myrosinase ไอตัวนี้ก็จะทำให้เกิดไปเป็นสารประกอบอีกตัวหนึ่งที่อาจจะไปแย่งจับกับไอโอดีน และอาจจะทำให้คนที่ sensitive หรือว่าเป็นคอหอยพอกอยู่แล้ว หรือไทรอยด์ทำงานผิดปกติ อาจจะมีปัญหาได้ แต่ต้องเน้นย้ำว่าต้องปริมาณมาก แล้วก็เป็นตัวสดคนโดยทั่วไปไม่ค่อยมีปัญหา แล้วก็ไม่ได้มีผลวิจัยทางวิทยาศาสตร์ที่มา support ว่ากินหัวไชเท้าแล้วจะเป็นคอพอกหรือไทรอยด์ทำงานผิดปกติ แล้วก็ผลไม้ที่มีซีลีเนียมสูงเนี่ยแอปเปิลลูกแพรอะไรพวกนี้ไม่ได้มีซีลีเนียมสูงมากขนาดนั้นนะมีนิดเดียว และก็ยังไม่ได้มีผลรับรองทางการแพทย์เลยว่ากินร่วมกันแล้วเนี่ยโดยเฉพาะไอ้กินตัวสดเนี่ยจะเป็นคอหอยพอกหรือว่ามีไทรอยด์ที่ทำงานผิดปกติ
ถัดมาอาหารชนิดที่ 2 ที่ไม่ควรกินกับหัวไชเท้าที่เขาแชร์กัน คือโสมคน จริงไหมครับ
โสมคนหัวไชเท้าเนี่ยฤทธิ์เย็นกับฤทธิ์ร้อนเนี่ยทางการแพทย์แผนจีนไม่ได้มีความผิดปกติ ยาฤทธิ์เย็นกับยาฤทธิ์ร้อนใช้ร่วมกันได้ในหลาย ๆตำรับ แต่ที่ concern ก็คือว่าตัวหัวไชเท้าขาวเนี่ยถ้าเอามาต้มรวมกันหรือกินร่วมกัน ไม่ได้ก่อให้เกิดพิษ แต่แค่ลดสรรพคุณของโสมคนโสมคนเนี่ยมันแพงมากอยู่แล้ว จริง ๆ แล้วอ่ะเราเน้นแยกต้มต่างหากกับยาตัวอื่นอยู่แล้ว
อาหารชนิดที่ 3 ที่ไม่ควรกินกับหัวไชเท้าที่เขาแชร์ แคร์รอท เพราะแคร์รอทไปทำลายวิตามินซีจากหัวไชเท้า จริงไหมครับ
วิตามินซีในหัวไชเท้าถือว่าสูง แครอทเนี่ยมันมีเอนไซม์ตัวหนึ่งที่เป็นลดได้แต่มันต้องกินสดกินปริมาณมากคือมันไม่ได้ลดมากขนาดนั้นแล้วจริงๆแล้วน่ะตัวเอนไซม์ที่อยู่ในแครอทมันจะถูกทำลายได้ด้วยความร้อน ถ้าเราเอาไปต้มรวมกับเอนไซม์ตัวนี้ก็ไม่ทำงานแล้วไม่ได้ไปรบกวนการดูดซึมวิตามินซีของหัวไชเท้าแล้ว
และอาหารชนิดที่ 4 ที่ไม่ควรกินกับหัวไชเท้าที่แชร์กันคือเห็ดหูหนู เพราะอาจทำให้เกิดอาการแพ้หรือผิวหนังอักเสบ จริงไหมครับ
จริงไหมอาจารย์หาหลักฐานไม่เจอเลยค่ะ แต่ไปเจอข้อความนี้อยู่ในแพลตฟอร์มออนไลน์ของจีน แต่ว่าไม่ได้ออกมาจากระบบทางการแพทย์นะคะ เพราะฉะนั้นมันพิสูจไม่ได้
อาจารย์ยังมีคำแนะนำเกี่ยวกับการกินหัวไชเท้าไว้แบบนี้ครับ
ไม่ต้องไป concern มากค่ะ หัวไชเท้าประกอบเป็นอาหารสลับกับอาหารอย่างอื่น เอาประกอบกับเห็ดหูหนูก็ได้ อย่างที่บอกแครอทก็ได้ กินอาหารที่หลากหลาย อย่าคิดว่าหัวไชเท้าเป็นผู้ร้ายเลยค่ะ แต่ว่าดูร่างกายของตัวเองว่าเราเป็นร่างกายที่ร้อนหรือว่าเย็น
แต่สรุปแล้วที่เขาแชร์อาหาร 4 ชนิดที่ไม่ควรกินคู่กับหัวไชเท้านี่เป็นยังไงครับ
เปลี่ยนเนื้อหาก่อนแล้วค่อยแชร์ เพราะว่าหัวข้อมันดูรุนแรงว่ามันกินร่วมกันแล้วเกิดผลเสียร้ายแรง จริงๆแล้วมันไม่ได้ใช่ขนาดนั้น เพราะบางคนน่ะแค่เห็นปุ๊บก็อ้าวตายแล้ว แกงจืดฉันมีแครอทมีเห็ดหูหนูครบเลยที่บอกห้ามกินใช่ไหมคะ เสร็จแล้วมีองุ่นในบ้านอีก จะเป็นคอพอกหรือเปล่า จะเป็นไทรอยด์ผิดปกติหรือเปล่า เพราะฉะนั้นเราอาจจะกลัวทำให้เรากลัวการกินอาหาร เพราะฉะนั้นกินอาหารกินให้สมดุลสลับสลับไป5สีมีผักมีผลไม้อย่างเงี้ยอันนี้จะได้สุขภาพที่ดีมากกว่า
เข้าใจข้อเท็จจริงและรับประทานแต่พอดีและหลากหลายช่วยให้เราได้รับประโยชน์สูงสุดนะครับ ยังมีอีกหลายเรื่องน่าสงสัยบนสังคมออนไลน์ หากได้รับอะไรมาอย่าเพิ่งแชร์ต่อ ร่วมตรวจสอบไปด้วยกันกับชัวร์ก่อนแชร์